สวัสดีครับผม DrVmaX นะครับ วันนี้ผมจะมาทำเป็น deck profile ของเจ้าตัวของ Star Dragon World นะฮะสาย Cross Astrologia เวอร์ชันเติม SBT 02 ไปแล้วนะฮะ แต่ก่อนที่จะไปดูเนี่ย ผมขอเกริ่นพูดอะไรไว้หน่อยแล้วกันฮะสำหรับคนที่รอกาก้านะครับ ช่วยรออีกนิดหน่อยนะครับผมพอดีว่า ตอนนี้ก็กำลังเริ่มจัดแล้วครับผม เริ่มคิด list ได้แล้วครับ เดี๋ยวก็จะไป ถ่ายคลิปแล้วครับ แล้วก็ได้ลงคลิปน่าจะเป็นวันประมาณวันเสาร์วันนี้นะครับ ใครที่รอชมก็ ติดตามรอได้เลยนะครับผม แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับ 30 Subscribe ของผมด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ อย่างแรกเลยเราก็ต้องใส่เป็นเจ้าตัวบัดดี้นะ Cross Astrologia 4 นะครับ อันนี้ขอไม่อ่านเทคนะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ ก็ใส่ตัวบัดดี้4นะ แล้วก็เป็นร่างรองครับ อันนี้เป็นร่างใหม่นะ การชี้นำของดวงดาว การชี้นำของดวงดารานะครับ Cross Astrologia 2 ครับ เป็นร่างใหม่ ต่อไปก็เป็นมังกรยุทธทำนาย Argent All นะครับ 2 ครับผม จุ๊บ จุ๊บ ต่อไปเป็นตัวฟาร์มครับ มังกรดาราปกครองเฟสนะฮะ ใส่4เลย ตัวฟาร์มชั้นดีแบบดีมากๆ กอไก่10ตัว ต่อไปเป็นตัวกันครับ มังกรทำนายพิทักษ์ใจร้อนนะ2ใบครับผม จุ๊บ ต่อไปเป็นมังกรดาราปกครองโบตัวนะครับ2ใบครับ ไว้ใส่ไว้ขุดไอเทมนะ ต่อไปเป็นตัวใหม่ครับไซส์0นะ ก็ มังกรดาราปกครองบิเลดี้นะฮะ2ต่อไปเป็นอีกใบหนึ่งไม่ได้ อะไรมากครับว่าต้องใส่หรือไม่ใส่ ตัวนี้มังกรยุทธทำนายบาพายนะครับ ผมใส่เพราะว่ามันบวกคีย์ให้สนามได้ครับ ก็ มันจะเก่งมากเลย <laughs> มันทำให้คลอส ช่องกลางเรา ตี4คีย์ได้ครับ ต่อไปเป็นส่วนของเวทมนต์นะครับ คำประกาศเติมพลังยุทธทำนาย3ครับผม แล้วก็เป็น คำประกาศเคลื่อนชะตาดวงดาว ใส่3ครับผม แล้วก็จดหมายเวียนศาสตร์ทำนายหยุดนิ่งครับผม2ครับผม แล้วก็เป็นจดหมายเวียนศาสตร์ทำนายฉุกเฉินนะครับ2ต่อไปก็เป็นจดหมายเวียนศาสตร์ทำนายทำลายล้างครับ2ครับผม จุ๊บ แล้วก็คำประกาศทำนายขั้นเด็ดขาดนะครับ2ใบครับผม จุ๊บ ต่อไปเป็นตัดเฟสครับ ตัดเฟส2 แล้วก็เป็นเวทติดตั้งนะครับ เป็น กิจจาเตรียมพร้อมยุทธทำนายครับ2ครับ จดหมายเวียนศาสตร์ทำนายป้องกัน2ครับผม แล้วก็ต่อไปเป็นการ์ดใหม่นะครับ ก็คือจดหมายเวียนศาสตร์ทำนายพิรุณดวงดาวนะครับ2พิรุณ <laughs> ผมอ่านผิดอะขอโทษด้วยนะฮะจดหมายเวียนศาสตร์ทำนายพิรุณอวยพร ขอโทษที่อ่านผิดด้วยครับ ต่อไปก็เป็นอีกใบใหม่ครับCelestial Control 2ครับผม ต่อไปเป็นเวทมหาเวทขั้นสูงสุดแบบสูงสุดมากๆ Royalty ใบดึงครับ ติดเอาไว้ ต่อไปเป็นส่วนของไอเทมครับ ไอเทมเราใส่ไอเทมใหม่หมดเลยนะสอ หน้าไม้ทำลายทำนายบาบิโลเนียลูบุส4ครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นของ Impact นะฮะ Tri Star Decision 2 ครับผม ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยนะครับผม 100 sub ปุ๊บเราจะมีกิจกรรมแจกของนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย